ฟ้าฟ้าฟ้าฟีาฟ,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 ฟีฟีฟ,ฟือฟือฟือฟูฟูฟูฟฟเรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่อ่านออกเขียนได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ สั่งซื้อแบบฝึกภาษาปัญญาเลิศอาจารย์ธนกฤษศรีใส,สโทร0825417999หรือ Line ID TK242497 เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่อ่านออกเขียนได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ขอสอนออนไลน์ภาษาไทยบายคุณครูใหญ่อาจารย์ธนกฤษศรีใส,ส เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่อ่านออกเขียนได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็์สนใจโทร0825417999อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ